สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
กุนซือช้างศึกยืนยันไม่อุดแน่นอนในเกมที่พบกับเวียดนามอีกครั้ง แม้ตุนสกอร์ขึ้นนำไว้ สองศูนย์ ก็ตาม ฟุตบอลชายทีมชาติไทย ตอนนี้กำลังทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง ที่จะพบกับทีมชาติเวียดนาม โดยก่อนการฝึกซ้อมมีฝนตกลงมาทำให้การฝึกซ้อมล่าช้า ในการฝึกซ้อมโค้ชมาโน่แบ่งทีมออกเป็นสองชุด นักเตะที่จะลงเล่นกับทีมชาติเวียดนามจะได้พักและทำการฟื้นฟูร่างกายอยู่ที่โรงแรม ส่วนตัวสำรองและคนไม่ได้ลงสนามลงเรียกความฟิต การฝึกซ้อมดังกล่าวใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก่อนการฝึกซ้อมมาโน่กล่าวว่า เราต้องเช็คอาการนักเตะบางคนที่มีอาการเจ็บเล็กน้อย บางคนฟกช้ำไปบ้าง เรายังมีเวลาอีกวัน แต่ยังไม่มีใครเจ็บหนัก ตอนนี้เราต้องดูว่าพวกเขาฟิตแค่ไหน และพร้อมสำหรับเกมต่อไปกี่เปอร์เซ็นต์ มันไม่ง่ายกับการที่มีเวลาพักไม่กี่วัน แต่ทั้งสองทีมก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน มันเป็นเรื่องของการพักผ่อน การฟื้นฟู การรับประทานอาหารให้ดี งานหลักของเราตอนนี้คือการวิเคราะห์เกม เพื่อให้เราวางตำแหน่งได้ถูกต้อง ลดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในเกมถัดไป เรื่องที่หลายคนโดนใบเหลืองเราไม่ควรไปกังวล เราต้องมองไปที่การลงสนามเพื่อไปเอาชนะ เรามีนักเตะหลายคนในทีมชุดนี้ที่สามารถทดแทนกันได้ เราไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนแนวทาง หรือลดความดุดัน เราต้องพิสูจน์ว่าทีมชุดนี้มีศักยภาพที่ทดแทนกันได้ งานของเรายังไม่จบ อีกนัดสำคัญมาก เราต้องทำให้ดีต่อไป ไม่มีทางที่เราจะผ่อน เราคงไม่เป็นเน้นเกมอุด ในครึ่งหลังกับพวกเขา เราไม่ได้ถอยไปตั้งรับ แต่เราตัดสินใจที่จะเน้นการคอมแพคตรงกลางมากกว่า แต่มันไม่เวิร์ก ตอนนี้เรามีเวลาฟื้นฟู และพยายามแก้ไขข้อผิดพลาด และเราจะต้องเริ่มเกมเลขสองเหมือนกับเกมเลขแรก ที่ต้องพยายามกดดันแดนบน ในครึ่งแรก จนได้ประตู สองประตู เราต้องพยายามเล่นตามสไตล์ของเรา เราต้องมาดูกันว่าจะเกิดอะไร นั่นคือสิ่งที่เหมาะสม เราต้องการทุกคนเสมอ เราพูดตลอดว่าเราสัมผัสได้ถึงกำลังใจที่ทุกคนส่งมา ไม่ว่าจะที่สนามหรือที่บ้าน ผมพูดกับทุกคนเสมอ ว่าทุกคนสามารถส่งพลังให้พวกเราได้ มันเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องร่วมกันเป็นหนึ่ง นักเตะทุกคนรู้ดี สตาฟโค้ชทุกคนก็เช่นกัน หวังว่าทุกคนจะเชียร์พวกเราต่อไป ผมหวังว่าสุดท้ายเราจะสามารถนำแชมป์กลับมาให้ทุกคนได้เวียดนามร้อง เอ เอฟ เอฟ แนะนำให้ใช้ วี เอ อาร์ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิ สอง ควันหลงศึกลูกหนัง เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรก ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไปได้ สองศูนย์ ล่าสุดทางสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามได้ส่งหนังสือถึงสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน หลังจากที่แพ้ทีมชาติไทย สองศูนย์ โดยมีตรันงอกตรวน รองเลขาธิการสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามเป็นผู้ยื่นหนังสือถึง เอ เอฟ เอฟ โดยสาระหลักสำคัญคือการเน้นให้ถึงคุณภาพของผู้ตัดสิน เพราะชาติในย่านอาเซียนมีมาตรฐานการเล่นที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้นผู้ตัดสินควรมีความแม่นยำกว่านี้ และอยากให้ทาง เอ เอฟ เอฟ ประเมินการทำงานและคุณภาพของผู้ตัดสินอีกครั้งในเกมรอบสองของรอบตัดเชือก ขณะเดียวกันตรันงอกตวนได้เสนอให้ เอ เอฟ เอฟ พิจารณาใช้เทคโนโลยี วี เอ อาร์ ในการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพครั้งถัดไป เพื่อให้เป็นการตัดสินอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมมากขึ้น กุนซือทีมชาติเวียดนามไม่โทษลูกทีมที่พลาดจนเสียประตูแรกง่ายเกินไป พร้อมข่มว่ายังมีสิ่งที่เหนือกว่า แม้ทีมชาติไทยจะคว้าชัยชนะนัดแรกก็ตาม ควันหลงศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งทีมชาติไทยแชมป์กลุ่ม เอ เอาชนะทีมชาติเวียดนามอันดับสองกลุ่ม บี ด้วยสกอร์ สองศูนย์ กลุ่มความได้เปรียบก่อนแข่งนัดที่สอง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกิดขึ้นในจังหวะที่ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ สิบสี่ เมื่อเหงียนฟองฮงดุย กองหลังทีมชาติเวียดนามที่ยืนเป็นตัวสุดท้าย ดันไปลื่นเสียหลัก ทำให้ลูกจ่ายของธนวัฒน์หลุดไปถึงชนาธิปสงกระสินก่อนปั๊มกับผู้รักษาประตู และบอลก็กลิ้งไหลเข้าประตูไป จากนั้นเมสซี่เจก็ยิงอีกลูกจากการประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ของเวียดนาม ออกมาพูดถึงจังหวะผิดพลาดของลูกทีมว่า สำหรับฟูวานทัน จังหวะที่โดนแย่งบอลก่อนที่ทีมชาติไทยจะโต้กลับเร็วจนเสียประตู และเหงียนฟงฮงดุยจังหวะลื่นล้ม ทั้งคู่ทำหน้าที่ได้ดีก่อนหน้านี้ แน่นอนว่าพวกเขามีความผิดพลาดในเกม แต่นั่นเป็นเรื่องปกติของฟุตบอล ใครๆก็พลาดกันได้ ผมรู้ว่าสื่อเวียดนามพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการผู้เล่นในทีมเยอะมาก เรารู้ว่าทีมชาติไทยเป็นทีมเดียวที่ใช้ผู้เล่นสำรองยกชุดในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่พบกับสิงคโปร์เพื่อรักษาสภาพร่างกายของผู้เล่น แต่เกมนี้พวกเราเล่นได้ดีกว่าพวกเขาในครึ่งหลัง นั่นแสดงให้เห็นว่าเวียดนามมีความแข็งแกร่งของร่างกายที่เหนือกว่า ส่วนสกอร์ที่ออกมาถือว่ายังไม่ห่างมากนัก มันเป็นช่องว่างที่สามารถตีตื้นได้ทุกเมื่อ เราจะมีการหารือกับผู้เล่นเพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมแรก และวางแผนแก้เกมสำหรับนัดที่สอง เราเชื่อว่าเวียดนามยังมีโอกาสที่จะกลับสู่เกมได้ ศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เตรียมทดสอบการใช้ วี เอ อาร์ มาช่วยตัดสินในครั้งต่อไป เกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนาม สองศูนย์ ในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ตกเป็นประเด็นให้แฟนบอลพูดถึงอย่างมากมาย โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของซาอุดอาลีอันอัสบา ผู้ตัดสินชาวกาตาร์ที่มีบางจังหวะเป่าค้านสายตาแฟนบอล ในขณะที่สหพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม ซึ่งมองว่าตัวเองเป็นฝ่ายเสียผลประโยชน์จากการตัดสินที่ต่ำกว่ามาตรฐาน จึงยื่นเรื่องไปยังสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน ให้พิจารณาการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน รวมถึงเสนอให้นำเทคโนโลยี วี เอ อาร์ มาใช้ในการแข่งขันนัดถัดไป ล่าสุดตันงอกตวน รองประธานสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม ในฐานะตัวแทนหัวหน้าคณะกรรมการจัดการจากสหพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ได้เข้าหารือกับประธานสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน และเลขาธิการสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน ในประเด็นเรื่องการปรับปรุงการตัดสินให้มีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น กระทั่งสุดท้าย เอ เอฟ เอฟ ตกลงที่จะทดสอบและมีการนำ วี เอ อาร์ เข้ามาใช้ในการแข่งขันซูซูกิคัพนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป ประเด็นหลังเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนาม สองศูนย์ ในรอบรองชนะเลิศ ของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งปาร์คฮังซอ กุนซือของทัพดาวทอง ทำการชี้หน้าธีราทรบุญมาทัน ในจังหวะที่เขาพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมกำลังเดินไปขอบคุณแฟนบอลช้างศึกที่เข้ามาเชียร์ในสนาม จังหวะดังกล่าวขุนพลช้างศึกต้องเดินผ่านซุ้มม้านั่งสำรองของเวียดนาม แต่จู่ๆปาร์คฮังซอก็ยกนิ้วชี้หน้าแบ็กซ้ายบุรีรัมย์ ก่อนที่ทุกคนจะเข้ามาห้ามทัพล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการสาวทีมชาติไทยยืนยัน จะไม่มีการฟ้องเอาผิดเฮดโค้ชเวียดนาม เพราะมองว่าเกมทุกอย่างมันจบไปแล้ว ขณะเดียวกันยังเอ่ยปากชื่นชมนักเตะหลังเกมการแข่งขัน ทั้งศักยภาพในสนามและการควบคุมอารมณ์แม้เจอเกมหนัก โดยกล่าวว่าเป็นการคลายล็อกความกดดันให้แป้งและทีมงานทุกคน เพราะด้วยสถิติต่างๆของเวียดนามที่ค่อนข้างดีกว่า แต่วันนี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเรากลับมาแล้ว ที่ต้องชื่นชมมากกว่าคือการโชว์ความสามารถอันยอดเยี่ยมในสนามที่อดพูดถึงไม่ได้คือทุกคนมีสติควบคุมอารมณ์ได้ดี แม้จะถูกเล่นแรงและถูกยั่วยุในหลายจังหวะ นี่คือสปิริตที่น่าประทับใจ นอกจากนี้ต้องทำงานหนักกันต่อ มีเวลาสองวันให้เราลุยต่อ วันนี้ได้เห็นข้อผิดพลาดหลายจุดที่มาโน่ และผู้ช่วยผู้ตัดสินต้องช่วยกันแก้ไขให้ได้ในนัดที่สอง เราต้องทำให้ดีกว่านี้ กุนซือเวียดนามไม่เห็นด้วยกับการทำหน้าที่ของเชิ้ตดำในเกมแพ้ไทย ศูนย์สอง หวังให้ผู้ตัดสินกลับไปดูเทปและถามตัวเองว่ารู้สึกยังไงที่ตัดสินไปแบบนั้น ปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามไม่เห็นด้วยกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินหลังจบเกมแพ้ไทย ศูนย์สอง ในศึกซูซูกิคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก โดยหวังให้เจ้าตัวกลับไปดูเทปและถามตัวเองว่ารู้สึกยังไง ทัพดาวทองเสียประตูตั้งแต่ยังไม่ถึง ยี่สิบห้า นาทีแรก และยังเสียจุดโทษในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย แต่โชคดีที่ชนาธิปสงกระสินยิงไม่เข้า ทำให้แพ้ไปก่อนเพียง สองศูนย์ ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเรื่องผู้ตัดสิน ผมหวังว่าถ้าเขามีโอกาสอยากให้เขากลับไปดูเทปอีกครั้ง และดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรที่เขาตัดสินไปในแต่ละจังหวะ แท้จริงแล้วในโลกของฟุตบอล ทัวร์นาเมนต์สำคัญทั้งหมดก็ใช้ วี เอ อาร์ กันหมดแล้ว รายการนี้มีผู้สนับสนุนเยอะมาก ผมคิดว่าครั้งหน้าเราควรจะนำ วี เอ อาร์ มาใช้เพื่อช่วยในการตัดสินได้แล้ว ท้ายที่สุดแม้ว่าทีมเราจะแพ้ แต่ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว ณัฐกิจบุตรสิงห์เตรียมกลับไปที่สโมสรอูนิโอนอาราเบ้หลังจากวีซ่าเข้าสเปนผ่านเรียบร้อย คาดว่าการเดินทางของเขาจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า โดยตะวันจะพลาดในเกมไทยลีก สาม ซึ่งอุทัยธานี เอฟ ซี จะออกไปเยือนแม่โจ้ยูไนเต็ดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ รวมทั้งทุกเกมไปจนถึงถ้วยลีกคัพกับ เอฟ เอ คัพที่จะเจอกับเมืองทองอีกด้วย สำหรับณัฐกิจบุตรสิงห์มีสัญญาค้าแข้งอยู่กับอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมดังในไทยลีก สาม หลังการย้ายมาจากอะคาเดมี่ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และเคยติดทีมชาติเยาวชนทีมชาติไทย ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปีมาแล้ว ก่อนได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากไทย ในโครงการ เอฟ ซี Bayern World Squad